สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากแนวทางดาวโจนส์รอบปกติเสาร์วันถัดไป แนวทางคนที่สามเนาะเสาร์วันถัดไปนี่คือวันที่สาม เดือนสี่จะเดือนเมษาสองพันห้าร้อย อ่าหกสิบแปดจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้ะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของที่สามจะมาเบิ่งผลของที่สองกันก่อนจ้ะ สำหรับดาวโจนส์ของเราช่วงนี้หูซึกว่าสิจับทางยากคักเนาะ สำหรับดาวโจนส์ของที่สองเลขเด่นจะให้ไปที่เด่นหนึ่งกับสอง สำหรับผลจ้า เก้าเก้าหกแปดศูนย์จ้าแนวทางของเรามีแต่เลขต่ำเข้ามาแต่เลขสูงอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับเลขต่ำก็คือมาแปดศูนย์เนาะจ้าอืมบ่ได้หนีจากเก้าบ่ได้หนีจากแปดเลยเนาะ วันที่หนึ่งมาแปดหกมือนี่ วันที่สองเข้ามาแปดศูนย์เนาะจ้าเลขล่างโอ้โหถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาจ้ะวันที่สอง โอ้โหอ่ะมือนี่ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ อ่าสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ช่วงนี้รู้สึกว่าสิจับทางยากนิดหนึ่งเนาะ อ่าช่วงตั้งแต่เปลี่ยนเวลาใหม่ออกเปลี่ยนผลออกเวลาใหม่นี่คือรู้สึกว่าสิจับทางยากอยู่บ่แม่นแอดจอยสิได้เปลี่ยนสูตรใหม่หรือบ่เนาะ บ่ได้แม่นสิเปลี่ยนสูตรใหม่บ่นี่ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางเนาะมันเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจ้ะมีเข้าแล้วก็มีหลุดช่วงปังกับปังช่วงพลาดก็พลาดกันไปเนาะจ้ะอ่ามื้อนี้เบิ่งอีกมื้อหนึ่งถ้าเกิดว่ายังพลาดอยู่ก็อาจสิได้หาสูตรใหม่ให้เนาะ จังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับ สำหรับดาวโจนส์ของที่สามจะเลขเด่น วันนี้เด่นสาม สี่วิ่งลูดจะสามสามสี่สี่คือเบอร์เลขเด่นจะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า อ่ะมื้อนี้ลุ้นกันต่อเนาะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้า มื้อนี้ถ้าเกิดว่าบ่ว่าบางเทื่อบางครั้งอาจสิได้เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วเด้อนี่สำหรับดาวโจนส์อ่าสำหรับ เด่นสามรูดสามจ้ามื้อนี้จับคู่มี สำหรับเด่นสี่วิรุธสี่จะจับคู่มี สำหรับตัวเน้นจ้าเบิ้ลเลขเด่นสามสามสี่สี่แอดจอยขอเน้นไปที่เบิ้ล สามสามละกันจ้า อ่า สำหรับเด่นสี่วิรุธสี่เน้นสี่เจ็ดกับสี่เก้าละกันจ้าสามแปดละก็สาม อ่ะสามแปดสามหกละกันเนาะ อ่าโอเคจ้ะสำหรับดาวโจนส์รอบปกติของเราวันที่สามแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเลยเนาะจ้ะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามเนาะจ้ะอย่างที่ไอ้จอยบอกไปในต้นต้นคลิปเลยเนาะช่วงนี้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นี่จับทางยากเนาะจ้ะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะขอให้มาปังๆละกันเนาะสำหรับดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า